สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะสวัสดีแฟนเพจข่าววันนี้ที่สุรินทร์ทุกทุกท่านนะคะต้อนรับทุกท่านนะคะมาที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะคะวันนี้ดิฉันพาทุกท่านนะคะมาที่กองร้อยตชดที่สองหนึ่งเจ็ดซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์มาทำไมเหรอคะแหมช่วงนี้โควิด สิบเก้า ก็ยังคงต้องตามติดอยู่นะคะเนื่องจากสภาวะโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานะคะก็อาจจะทำให้หลายหน่วยงานนะคะมีการเร่งผลิตแมสนั่นเองค่ะวันนี้มาที่กองร้อยตชดที่สองหนึ่งเจ็ดอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะคะที่นี่กลุ่มแม่บ้านที่นี่เขามีการผลิตแมสนะคะเพื่อที่จะแจกจ่ายแก่กำลังพลนั่นเองค่ะความเป็นมาจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับท่านพันตำรวจตรีพนัสทองปนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้บังคับกองร้อยตชดที่สองหนึ่งเจ็ดนั่นเองก่อนที่เราจะไปที่กลุ่มแม่บ้านที่ตอนนี้กำลังง่วนกับการทำแมสอยู่นะคะพูดถึงความเป็นมานิดนึงค่ะ
ก็นะครับสืบเนื่องจากนะครับ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาห่วงนี้นะครับ ก็เลยเล็งเห็นความสำคัญนะครับในการป้องกันนะครับทุกหน่วยให้ความสำคัญ แล้วทีนี้หน่วยก็ได้ มีแนวคิด ที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกำลังพลและครอบครัวนะครับในการ จัดทำจัดหาผ้ากากอนามัยมาเพื่อ นะฮะให้กำลังพลใช้นะครับโดยไม่ต้อง ออกค่าใช้จ่ายใดๆเพราะว่าทาง หน่วยหางบประมาณแล้วก็มาดำเนินการนะครับเริ่มแรกเดิมทีก็ไปเชิญนะครับก่อนที่จะทำก็ไปเชิญ วิทยากรนะครับโดยได้ความอนุเคราะห์จากนะครับ ท่านผู้ใหญ่บ้าน บ้านพวงนะครับอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านผู้ใหญ่บ้านพานะครับชื่อเล่นแกหรือผัดไทยตรงเตงนะครับ
ค่ะ
ท่านก็อนุเคราะห์วิทยากรมาให้ความรู้นะครับในเรื่องการเย็บแมสนะครับและก็การทำ น้ำยาล้างมือเจล
อืม
นะครับเพื่อป้องกันในการ ฆ่าเชื้อ ในในห่วงนี้นะครับแล้วก็ ต่อมานะครับ ท่านผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ยี่สิบเอ็ดนะครับพันตำรวจเอกปัดสุนทรพิมลนะครับท่านก็ได้เล็งเห็นความสำคัญเช่นกันนะครับ ท่านก็ได้สนับสนุนงบประมาณนะครับซื้อผ้านะครับ มาให้กลุ่มแม่บ้านกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองเจ็ดตัดเย็บนะครับ และลักษณะการทำนะครับท่านก็ แนวคิดเอาผ้านะครับสนวศูนย์หนึ่ง สีกากีนะครับแล้วก็ผ้าสีเขียวที่ผมใส่นี้เบอร์เก้านะครับ มาทำผลิตเป็นแมสเพื่อใส่ประกอบกับเครื่องแบบนะครับโดย ผ้าสีเขียวก็ใส่กับชุดสีเขียวผ้าสีกากีก็ใส่กับชุดสีกีในวันทำงานนะครับโดยประทับตรานะครับตชดยี่สิบเอ็ดเป็นเชิงสัญลักษณ์นะครับแต่ที่แมสครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านนู้นเลยค่ะเดี๋ยวเราเดินเดินชมนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะเราอยู่ที่กองร้อยตชดที่สองหนึ่งเจ็ดแล้วแล้วก็ที่สำคัญที่นี่นะคะกลุ่มแม่บ้านเขาเข้มแข็งมากๆเลยทีเดียวค่ะกลุ่มแม่บ้านตอนนี้มายืนรอเราอยู่ที่นี่แล้วสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะ
ครับ
ค่ะนี่คือประธานแม่บ้านกองร้อยตชดสองหนึ่งเจ็ดนะคะคุณนิรมนทองกุลนั่นเอง อ่าต้องถามพี่นิรมนก่อนละกันตอนนี้รวบรวมกลุ่มสมาชิกได้กี่คนนะคะ
ก็กลุ่มแม่บ้านของเรานะคะก็มีประมาณ ยี่สิบกว่าคนนะคะซึ่ง มีทั้งที่อยู่ในบ้านพักนะคะข้างในนี้กับอยู่ข้างนอกนะคะก็คือได้รวมกลุ่มกันเพื่อมา เย็บหน้ากากอนามัยนะคะโดยใช้เวลาว่างจากภารกิจครอบครัวนะคะก็มารวมกลุ่มกันนะคะโดย เริ่มแรกเลยก็คือได้มีการเย็บหน้ากากอนามัยนะคะแจกกำลังพลของกองร้อยตชดสองหนึ่งเจ็ดของเรานะคะจำนวนสามร้อยห้าสิบชิ้นนะคะ หลังจากนั้นก็คือท่านผู้กำกับนะคะกอง กองกับตำรวจตระเวนชายแดนที่สองหนึ่งนะคะได้เห็นว่าของ แม่บ้านของเรานะคะได้สามารถที่จะผลิตหน้ากากอนามัยได้ก็เลย สั่งให้ทำให้กับกำลังพลของกองร้อยตชดสองหนึ่งนะคะก็ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ชิ้นนะคะเพื่อแจกจ่ายกำลังพลค่ะ
ค่ะพี่นิรมนคะเห็นสีสันแต่ละสีลวดลายนี่ไม่เหมือนกันอย่างเช่นนี่เลยสีเขียว สีเขียวที่พี่พนัสบอกไปเมื่อกี้
ค่ะ
เป็นไงแตกต่างกันยังไงคะสำหรับสี
ค่ะอันนี้ก็คือของ ทำแจกกำลังพลนะคะของ
ค่ะ
ใช้ประกอบชุดของตชดนะคะคือสีเข้ากันนะคะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะอันนู้นเสร็จแล้วเดี๋ยวขอชมนิดนึงค่ะ
ค่ะอันนี้คือที่ เราได้เย็บเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
ปกติก็จะเห็นเป็นสกรีนเป็นตชดด้านข้างด้วยนะคะ
อ๋ออันนี้อันนี้ที่เย็บเสร็จเรียบร้อยค่ะใส่สายแล้ว
อ๋ออันนี้แบบมีสายแล้ว
เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะก็จะไปสกรีนอ่าเป็นอ่าชื่ออ่ากองกับ
ค่ะ
ตำรวจชายแดนที่ยี่สิบเอ็ดนะคะเพื่อเป็นสัญลักษณ์นะคะก็อ่าเพื่อให้เอาไปใส่แล้วจะได้เป็นสัญลักษณ์ของ
สัญลักษณ์ของตชดเอง
ค่ะตชดค่ะ
นะคะไม่เพียงแค่สีนี้ยังมีสีม่วงด้วยนะคะ
ค่ะสีสีม่วงนี้คือเป็นของอ่ากองร้อยนะคะที่ทำทำแจกอ่ากำลังพลในช่วงแรกที่ทำนะคะก็เลยทำเป็นสีของพระเทพนะคะ
ค่ะ
อ่าเพื่อให้ดูว่าอ่าเป็นเกียรติกับท่านนะคะ
ค่ะ มีสีม่วง สีเขียวนะคะ
สีเขียวแล้วก็สีกากีค่ะ
มีสีกากีด้วย
ค่ะก็คือให้ให้เข้ากับชุดถ้าตำรวจใส่ชุดไหนก็ให้ใส่
ค่ะ อ่า
หน้ากากอนามัยให้เข้ากับสีนะคะ
ค่ะ
เพื่อความเป็นระเบียบอะค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเย็บให้เราดูนิดนึงด้านโน้น
นี่ให้ให้ผู้สื่อข่าวโดยเฉพาะนะคะเนี่ยท่านผู้กำกับเอาผ้าไหมมาค่ะ
ตอนนี้ อ๋อ อ๋อทำเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ค่ะนี่ค่ะกำลังทำนะคะเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอไปสกรีนค่ะ
เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะได้ ค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ผ้าไหมใส่สวย
แล้วก็หูนี้ เลื่อนได้นะคะ ถ้ามันมันหลวมก็ผูกได้ค่ะคือทำแบบนี้
ๆค่ะ
ก็จะซ่อนไว้แบบนี้ ที่ทำแบบนี้เพราะว่า ง่ายต่อการอันนี้
ค่ะ
ขยับได้อันนี้ได้ค่ะ
อืม
แล้วเปลี่ยนได้ แล้วรอสกรีนค่ะ
ใช่แล้วได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราได้แล้วอ่ะเดี๋ยวอ่า เดี๋ยวให้พี่นิรมนเนี่ยพูดถึงขั้นตอนการผลิตนิดนึงเนาะ
ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มต้นก็แล้วกัน เดี๋ยวดิฉันขออนุญาตตรงนี้แล้วกัน
ค่ะ เนาะขั้นตอนการผลิตตอนแรกเราก็สร้างแบบก่อน
นะคะ
ค่ะ
นะคะ
อ่าออกแบบออกมา
ค่ะก็ออกแบบก่อนนะคะใส่กระดาษแข็งนะคะเสร็จแล้วเราก็เอาผ้าที่เราต้องการ มา มาวางไว้อันนี้คือตัดเรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็เลยไม่มี
อ๋ออันนี้เป็นแบบใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นแบบค่ะก็คือวางวางแล้วก็วางวางแล้วเราก็ตัด นะคะเป็นแบบนี้แล้วก็ให้มันเลยผ้าแล้วเราเย็บตามรอยนะคะ
ค่ะ อ่ะ
แล้วเรามาประกบกันนะคะ
อ่ะเดี๋ยวให้เสียงไปให้ค่ะพี่พี่พี่ขออนุญาตถือด้านนู้น
อ่าค่ะ ค่ะอันนี้ก็คืออ่าเป็นเราจะทำเป็นผ้าอ่าอันนี้ผ้าสาลูนะคะเป็นรองข้างในนะคะส่วนอ่าผ้าสีต่างๆนี้ก็คือแล้วแต่ว่าเราจะต้องการสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าเป็นของตำรวจก็จะเป็นสีกากีกับสีเขียวเนี่ยค่ะแต่ทีนี้ของที่ดิฉันทำนี่ก็คือเป็นของแจกให้กับกลุ่มแม่บ้านนะคะจะได้เข้ากับสีเสื้อนะคะเพื่อความเป็นระเบียบสวยงามอะค่ะ
กลุ่มแม่บ้าน ค่ะ ค่ะเริ่มต้นได้ได้ตัวนี้มาแล้วแล้วทำยังไงต่อคะ
ค่ะ ได้มาแล้วนะคะเมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะเราก็เอาผ้าสีสีที่เราต้องการมาออกมาตัดเหมือนกันแบบเดียวกันเนี่ยค่ะ อ่าอันนี้อะไรนะ อันนี้ก็ ไม่เราก็มาวางทาบกันค่ะอ่าทาบกันก็คือเอาสีขาวนะคะอยู่ด้านในนะคะอ่ากับสีแบบแบบที่เราต้องการนะคะโดยเอาด้าน นะคะเอาด้านถูกกับด้านถูกประกบกันเนี่ยค่ะอ่าประกบกันแล้วเราก็อ่าใช้เข็มกลัดนะคะกลัดเอาไว้ก่อนแล้วเราก็เย็บตามรอยที่เรา แบบที่เราขีดเอาไว้อะค่ะ
ประกอบข้าง
อ่าพอเย็บเสร็จแล้วก็กลับข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ
อันนี้ค่ะกลับข้างเสร็จจะออกมาแบบนี้ค่ะ
อ่า อ่าพอเย็บเสร็จแล้วกลับมาก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เย็บด้านในเสร็จแล้วอีกข้างหนึ่งเราไม่ต้องเย็บเหลือไว้เราเย็บ
เพื่อกลับ
ขอบมาอย่างนี้ค่ะเหลือไว้ด้านนี้แล้วพอเรากลับมามันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะแล้วเราก็มาพับอย่างนี้ค่ะ อ่าเราก็จะมาพับแล้วเราก็มาเย็บขอบรอบๆแล้วก็ แล้วก็อ่าพับอีกทีหนึ่งแล้วก็ใส่สายสอดเข้าไปนะคะก็จะเป็นเนี่ยเหมือนตัวนี้ค่ะที่ที่เย็บ
ค่ะ
เนี่ยพอพับเสร็จแล้วเราก็เย็บนี้เราก็สอดสายเข้าไปก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ
ได้แมสหนึ่งชิ้น
หนึ่งชิ้นค่ะ
นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังยังคงดำเนินการเร่งทำอยู่มี
ค่ะ ค่ะเร่งทำ
มีมี อ่าชิ้นงานที่ต้องเร่งส่งด้วยไหมคะ
ค่ะก็เนี่ยค่ะ
ตอนนี้แหละค่ะ ตัดไว้เนี่ย
<laughs> กองกำกับค่ะก็คือ
เหลือสามร้อยค่ะ
สองพันหนึ่งร้อยชิ้น
สองพันหนึ่งร้อยชิ้น โอ้โห
ค่ะ
แล้วมีการแบ่งเขาเรียกอะไรแบ่งจำนวนของแม่บ้านนี่มาทำกันยังไงบ้างอะคะ
ก็แล้วแต่ว่างค่ะ
คือแล้วแต่ใครว่างจากภารกิจครอบครัวค่ะก็คือไม่ได้ฟิกว่าคนนี้ต้องตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือใครว่างก็มาช่วยกันนะคะโดยอ่าก็จะมีแม่บ้านที่เป็นตัวหลักก็คือในบ้านของอ่าคุณเพียงใจไหมมีตัวเนี้ยค่ะก็คืออ่าเป็นบ้านพักในตำรวจของเราข้างในเนี่ยค่ะ
ตัว ค่ะ ค่ะ
ก็คืออ่า แม่บ้านคนไหนสะดวกก็มารวมกลุ่มมาช่วยกันนะคะ
ค่ะ ไม่เพียงแค่ทำแมสเท่านั้น เห็นบอกว่าด้านนู้นจะเป็นทำอาหารด้วย มีอะไรบ้างคะ เดี๋ยวพาไปชมนิดนึง อ่า เราเห็นมองเป็นแบบ ใบตองแล้วก็ห่อด้วย น่าจะเป็นส้มวัว <laughs> พูดถึงเรื่องอาหารนี่เรา อื้อหือหอมเชียว
อันนี้เป็นแหนมหมูกับ
ตอนนี้ทำกับข้าวอยู่ เราทำอะไรบ้างคะตอนนี้
อันนี้เดี๋ยวต้องให้ให้ให้คนที่จริงๆคนที่เจ้าคนที่ทำนะคะได้อธิบาย
อาเชิญค่ะคุณพี่ เจ้าเจ้าของใช่ไหมคะ
ค่ะ
เนาะค่ะ
เราทำอะไรบ้างคะเนี่ย
คือไอเป็นเนื้อวัวค่ะ ก็จะ
ส้มวัว
ค่ะส้มวัวก็จะเป็นแหนมหมู
เราจะขายให้ใครบ้างอะคะ
ก็ขายให้กำลังพลในในกองร้อยแล้วก็ที่ตลาดด้วยค่ะ
อืมชิ้นเท่าไหร่คะ
ไอ้ส้มวัวนี่จะเป็นยี่สิบห้าบาทค่ะ
ยี่สิบห้าบาท
ค่ะแหนมหมูก็ยี่สิบบาท
แกะให้ดูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ว่าอร่อยขนาดไหน
เขากินดิบหรือหรือว่ายังไง
อื ม
ดิบก็ได้
อ๋อเหรอ
ค่ะ
อ๋อ ดิบหนูไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
อ๋อ
แต่แหนมส่วนใหญ่จะทอดก่อนอ๋อ
ค่ะแหนมทอดที่เอาที่เอาไปยำค่ะ
เจียวใส่ไข่ค่ะเจียวใส่ไข่
ค่ะ
ที่เอาไปยำ
อืม
นะคะ
โอ้
เอาลงนะ
น่าทานดี
ค่ะ
ส่วนใหญ่เขาก็ทานแบบนี้เลยเนาะอืม
แหนมคุกอะค่ะ ใช่
ทำแหนมคุก
ค่ะ
ข้าวเหนียว ข้าวข้าวทอด
โอ้น่าอร่อยจัง
ชิมได้นะ
มือกล้องชิมไหมคะ <laughs>
ช้อน
ให้พี่เขามาชิม
โอเคค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทอดนิดนึงอบอบนิดนึงเนาะก็น่าอร่อย
ใส่ฝาอบอะค่ะ
ใช่ใช่
มี
มีส้มวัวแล้วก็แหนมหมูนะคะ
ค่ะ
ส้มวัวยี่สิบห้าบาท แล้วก็แหนมหมูยี่สิบบาท ขายดีไหมคะเนี่ย
ก็
ต้มน้ำหมดเลย
วันหนึ่งก็วัน
วันหนึ่งกี่ชิ้น
ใช่ไหมนี่
หนึ่งก็
นะคะ
อันนี้ก็ประมาณวันหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยชิ้น
หนึ่งร้อยชิ้น
มันจะมีตัวนี้ด้วยค่ะ
อืม
อันนี้เจ็ดสิบชิ้นอันนั้นร้อยหนึ่งผ่านส้มวัวจะขายดีกว่า
ค่ะ ใช้เวลาทำนานไหมคะ
ค่ะ
ทิ้งเอาไว้ให้มันส้มอ่ะ
ทั้งวัน
วันสอง
จะมี
อืม
วัน
หนังวัวด้วย
สองวันค่ะได้สองวันได้
อืมสองวันได้ โอ้ มีหนังวัวด้วย
ค่ะหนังวัว
อืม
หนังวัวด้วย
อันนี้เราก็ขายให้กำลังพลใช่ไหมคะกำลังพลเรา
กระลำโพงก็ได้ตลาดค่ะ
กำลังพลเรามีกี่คนนะคะ
ค่ะ
ที่นี่กี่นายเอ่ย ประมาณ
กี่นายว่าคุณนายทุกวันนี้
สามร้อยยี่สิบนายโอ
มันก็จำไม่ได้แล้วทุกวันนี้
้
อืม
ยิ่งช่วงนี้เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงก็กำลังมาแรงเหมือนกัน
จ้ะส่วนมากก็ไปตลาดส่วนมากก็ไปตลาด
ค่ะ ก็เรื่องของการปลูกผักเรื่องของการทำอาหารทานที่บ้านเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการนะคะที่ช่วยลดในเรื่องของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ได้อีกด้วยนะคะ เอาละนะคะ เดี๋ยวเราพูดคุยต่อปิดท้ายนิดนึงกับคุณพี่พนัสไปทางไหนเอ่ย <laughs> อ่ะว่า
มานัดค่ะ
ค่ะ ไม่เป็นไรถ้างั้นเราปิดท้ายตรงนี้ กับพี่นิรมนเลยก็แล้วกันฝากอะไรไปถึงคุณผู้ชมทางบ้านบ้างอะคะ
อ๋อก็คือช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่เราต้องเก็บตัวนะคะ
ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนช่วยดูแลรักษาสุขภาพนะคะ หยุดเชื้อเพื่อชาติอยู่บ้านแล้วก็อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะเวลาออกไปไหนนะคะถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกนะคะ
ค่ะ
ก็ค่ะให้ทุกคนรักษาสุขภาพค่ะ
ค่ะ ดิฉันมองไปเห็นพี่พนัสทองปนนะคะ
มันมัน
ครับ
ก็คงปิดท้ายเดี๋ยวให้พี่ฝากอะไรไปถึงคุณผู้ชมทางบ้านด้วยค่ะ
ก็ก็ขอขอบคุณนะครับทางท่านผู้สื่อข่าวและก็ส่วน ที่ร่วมด้วยช่วยกันในครั้งนี้นะครับแมสในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นนะครับก็ช่วงนี้ก็มีหลายหน่วยออเดอร์เข้ามานะครับเพื่อผลิตนะครับต้องการในการผลิตแมส ของร้อยตชดสองเจ็ดนะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ ก็ฝากนะครับว่าเออ หาก ท่านใดนะครับต้องการนะครับก็สั่งเข้ามาได้นะครับออกแบบให้ได้ครับ
อ๋อ เบอร์โทรศัพท์แจ้งไว้นิดนึงค่ะ
ครับ ศูนย์ แปด แปด สาม สี่ หก ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ครับ ตรงนี้ก็คือ จะประกอบเลี้ยงนะครับเพราะว่าเรา ไม่มีแค่นี้นะครับเรามีโรงสีด้วยนะครับโรงสีเราผลิต
อืม ค่ะ
เพื่อเลี้ยงกำลังพลครับแล้วก็ต่อไปไปชมโรงสีกันครับ
อืม ค่ะ ก็ดูอบอุ่นมากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับกองร้อยตชดที่สองหนึ่งเจ็ดนะคะตั้งอยู่ที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ค่ะวันนี้ขอบพระคุณนะคะท่านมนัสทองปนนะคะผู้บังคับการกองร้อยตชดที่สองหนึ่งเจ็ดรวมไปถึงประธานกลุ่มแม่บ้านกองร้อยตชดสองหนึ่งเจ็ดด้วยนะคะพี่นิรมนค่ะ ลาไปแล้วนะคะข่าววันนี้ที่สุรินทร์ขอบพระคุณสวัสดีค่ะ
สายทานน้ำใจ
ขอบคุณค่ะ
ไมตรี ทานนี้เย็นระรื่น